สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวของกันอีกแล้ว <laughs> ของอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเจอกับนี่ครับ Huawei Nova Nova ไม่ใช่ เอาใหม่ไม่ใช่ <laughs> คืออันนี้คือ Huawei Watch GT 2e นะครับ มันแตกต่างจาก Watch GT 2 อย่างไร เราจะไปติดตามรับชมกันนะครับ ไป
ก็หน้าตาของเขาก็จะมีเป็นที่ว่ามีเอกลักษณ์คือกล่องเขาจะสีดำถ้าเป็น Watch อย่างเงี้ย ถ้าเป็นนาฬิกาของหัวเว่ยเนี่ยจะเป็นแบบสีดำหมดเลยนะครับ แล้วก็อันเนี้ยผมเอาขับเข้ากล่องไปที เพราะว่าผมจะมารีวิวนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยใช้ไปประมาณ 3-4 สัปดาห์แล้ว อันนี้ของพ่อ อันนี้ของรุ่น ถ้าใครจำได้ครับ อันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกัน อันนี้เป็นตัวที่สีดำนะครับ นี่ครับ อ่านว่า black นะครับ นี่ black สี Open Black นะครับ อันเนี้ยเป็นรถ GT 2e โมเดล HCT-B19 เป็นรหัสตัวชื่อมันนะครับ อันนี้ผลิตมาจากจีน เพราะว่าทุกคนรู้ว่าผลิตมาจากจีน หน้าตาเขาเห็นลายขอบไหมครับ ขอบเขาสวยมาก นี่ แล้วก็เราก็จะเจอกับตัวเครื่อง เดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีนะ อันนี้กล่องมันจะบวมๆเลย <laughs> เพราะว่าผมเคยรีวิวไปแล้ว <laughs> บอกตรงแล้วผมเคยไม่ได้รีวิวหรอก แต่แค่เคยแกะกล่องออกมาแล้วนี่ครับ แล้วก็ม้วนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สายอันนี้เป็น Type C นะครับ นี่เป็นอันนี้เป็นไมโคร แล้วก็อันนี้เป็น Type C นะครับ แล้วก็มีเป็นชาร์จ นี่ นี่ นี่เป็นประมาณนี้ แล้วก็ด้านนี้เป็นคู่มือนะครับ คู่มือนาฬิกา ใครจะอ่านก็ไม่ต้องอ่านนะครับ <laughs> ใครจะอ่านก็อ่านได้ครับ ใครไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดตัวเครื่องดูกัน มา เดี๋ยวก่อนเก็บกล่องก่อน สำหรับตัว Watch GT นี่ครับ ตัวนี้ Watch GT 2e ตัวเนี้ย เดี๋ยวเราจะมารีสตาร์ทเครื่องกันนะ เปิดเครื่อง ขึ้นแล้ว อันเนี้ยถามว่านาฬิกาใคร นาฬิกาพ่อนะครับ ผมเอามารีวิว เพราะว่ามันที่จำเป็นที่ต้องรีวิวสำหรับคนที่ใช้นาฬิการุ่นแบบนี้นะ แล้วก็รุ่นนี้เป็นข้อมือก็ประมาณเท่าๆกับผู้ใหญ่เลย เดี๋ยวขอดูสเปคก่อน มันน่าจะมีเขียนบอกนะอันนี้น่าจะไม่มีเขียนบอก แล้วก็ตัวเนี้ย ดูได้ อ่ะ เช่น อันเนี้ยผมตอนเนี้ยผมอยู่ลาดกระบัง ตัวเนี้ย ต้นลาดกระบัง วันเนี้ยแดดจัด 31 องศา แต่ดูข้างนอกสิครับ อะไร <laughs> คือมืดตึ๊บเลย ตรงๆแล้วข้างนอกมืดตึ๊บ แล้วก็ ถามว่าใช้แอปอะไร ใครที่ใช้หูเว่ยจะรู้จักกันดีว่าใช้ยี่ห้ออะไร ก็คือใช้หูเว่ยฮิวนั่นเอง ถ้าใครใช้หูเว่ยอยู่แล้วจะรู้นะครับ แล้วก็ สายตัวนาฬิกาข้อเขาถามว่านิ่มนิ่มไหมนิ่มนะครับ นิ่มใช้ได้เลย ดูครับ แล้วก็อันเนี้ยเรากดตั้งขวานี้มีสองปุ่มปึ๊บ อันเนี้ยจะบอกเช่น การออกกำลังกาย เช่น เราจะแบบอย่างเช่น หลักสูตรการวิ่งเนี้ย การวิ่งกลางแจ้ง การวิ่งในอาคารเนี่ย การเดินกลางแจ้ง การเดินในร่ม แล้วก็ขี่จักรยานกลางแจ้งในร่ม ว่ายน้ำว่ายได้นะครับ แต่ถ้าดูสเปคก็อยู่ประมาณ 2 เมตร 2 เมตร ภายใน 30 นาที ถ้าอันเนี้ย แล้วก็ขึ้นเขาเดินทางไกล อย่างนี้ไตรกีฬานะครับ ต่อไป ก็เป็นการบันทึกการออกกำลังกาย เช่น โทรศัพท์เราอ่ะไม่ได้เป็นของหัวเว่ยแต่เราตรวจสอบดูว่าดูในรายการได้หรือจะดูในแอปที่เราโหลดก็ได้ ดูง่ายมาก อันนี้ผมใช้หัวเว่ยแต่โทรศัพท์ผมใช้เป็นของ iPhone เนี่ยตอนนี้ที่ผมรีวิวคือ iPhone นะครับ ถามว่ากล้องดีไหมกล้องดี แล้วก็ถัดไปสถานที่สาม ก็คือสถานะการออกกำลังกาย เขาบอกว่าเนี่ยพ่อวิ่งอยู่ทุกวันเนี่ยเขาบอกว่า มีประสิทธิภาพดี ถามว่า มันชัดไหม สำหรับกลางคืนชัดครับกลางวันยิ่งแสงจ้าๆชอบมากเลย คือมันสว่างเพียงพอมาก แล้วก็เนี่ยหัวใจตัวเนี้ยมันสามารถวัดได้โดยแบบไม่ต้องสนใส่นะดูครับ ดูนะ รอแป๊บหนึ่ง ขึ้นไหม รอวัด มันจะดับหน่อย อ่ะ <laughs> วัดช้านิดนึงขออภัยที แต่เราสามารถดูตรงนี้ได้ ระยะทางสูงสุดแอโรบิกเนี่ยก็ได้ดูได้หมดเลย แล้วก็ ตัวนี้ ผมไม่รู้ว่ามันอ่านอะไรว่าอะไร แต่คือว่ามันเป็นการวัดเขาเรียกว่าเหมือนเป็นตัววัดที่เขาเรียกว่าเหมือน วัดลมหลอดเลือดอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเลย แล้วก็อันเนี้ยการนอนหลับก็มีครับนี่โอ้โหเยอะมากเลย แล้วก็ความเครียด บันทึกความเครียด อยู่บนหลับ 13% อย่างเงี้ยแล้วการนอนหลับก็กดเข้าไปได้ เดี๋ยวกดผิด นี่การนอนหลับ นี่สามารถเข้าไปดูในแอป Huawei Health ได้ นี่ครับ แล้วก็ ฝึกการหายใจ อันเนี้ยสำหรับคนที่หายใจหรือเป็นหอบอะไรเงี้ยแล้วก็เพลง นะครับนี่เปิดในถามว่า Huawei มีหูฟังไหมมีครับมีขายอยู่แต่ผมจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่นะ แล้วก็ตัวเข็มทิศเขาให้ม้วนเป็นเลข8เป็นเข็มทิศแล้วเช่นอันนี้ทิศใต้ ทิศเหนือ เหนืออยู่นี่ตะวันออกแล้วก็ตะวันตก นี่ แต่ถามว่าการวงเลี้ยวการที่เขา ถามว่าช้าไหม ถือว่า ยังไม่เร็วเท่ากับ Apple Watch นะของ Apple นะคือยังแบบยังสะดุดอยู่อะ ยังแบบยังไม่ มันไม่ต่อเนื่องครับมันก็จะแกะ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 มันอยู่งั้นอะ แล้วก็การแจ้งเตือนเข้าไปดูได้อ่ะไม่มีการแจ้งเตือน แล้วก็สภาพอากาศครับเนี่ยเช่นขึ้น31นะครับนี่ องศา แต่32ถึง26องศาวันนี้โอเค แล้วก็ตรวจจับเวลา1 2 3ไปปุ๊บ นี่เร็วมากดีมาก จุดปุ๊บแล้วก็ แล้วก็ การ ตัดต่อเวลาเอ้ย <laughs> ตัวตั้งเวลา1นาที3นาที5นาที10นาที30นาที15นาที1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงกำหนดเองได้หมด แล้วก็นาฬิกา ปลุก พอกระปุกเขาแล้วก็ไฟฉาย เอ้ยผิดข้างปิด แล้วก็ไฟฉาย ถามว่ากลางคืนเนี่ยไปในที่แสงมืดเนี่ยถามว่ามันดีไหมถามว่ามันแสงมันเยอะไหมผมตอบเลยว่าแสงเยอะมากแต่ยิ่งตอนอันเนี้ยตอน 6:30 นะ แต่แบบแสงดีมากแล้วก็การค้นหาโทรศัพท์ นี่ครับ ค้นหาโทรศัพท์นี่ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ การตั้งค่าหูฟัง แล้วก็การแสดง แล้วก็หูฟังการแสดงผล หน้าปัดนาฬิกาจะเป็นยังไงนี่ ถ้า stream เลือกได้หมด เลือกได้หมดนะครับ เลือกได้หมดเลย นะครับ เราก็เลื่อนออกเราจะเป็นแบบแผงวงจรก็ได้อย่างเช่น โทรศัพท์พ่อ <coughs> ใช้เป็น Huawei Nova 2i ตัวนี้ อย่างเช่นเราจะค้นหา หาโทรศัพท์ปุ๊บ มี
I'm here.
นี่ครับ I'm here
I'm here.
เขาบอกว่า ที่พูดว่า I'm here แปลว่า ฉันอยู่นี่ ฉันอยู่นี่ ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยครับ ฉันอยู่นี่ ฉันอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นพวกวัยรุ่นนี่นิบแล้วระวังโทรศัพท์คาไว้อยู่หนูว่า ผมว่าตอนนี้โดนต่อยตั้งนานแล้ว ไม่ถ้าคนใจร้อนมันจะเข้าใจผิดว่า I'm here <laughs> มันไม่ได้นะครับ ขออภัยที่จะพูดคำหยาบแต่คือว่าถ้าคนที่ฟังไม่ได้ยินอ่ะ มันจะเขาจะเข้าใจผิดไงครับ เขาจะเข้าใจผิดได้นะ <laughs> ก็เป็นความรู้กันแล้วกัน แล้วก็ความสั่นจะแรงหรือเบาหรือจะไม่มี แต่พ่อบอกเอาแรงเลย สั่นฟลุดแล้วก็ห้ามรบกวนก็มีนะครับ ทุกๆวันกำหนดการเอง ปุ่มลงก็มีการออกกำลังกายสถานะการออกกำลังกายได้หมดเลย แล้วก็การตั้งค่าการออกกำลังกายนี่ การออกกำลังกายตรวจสอบอัตโนมัตินะครับ ระบบ restart หรือปิดสตาร์ทยกเลิกเชื่อมต่อ reset ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับชื่อรุ่นตัวนี้ Huawei Watch GT 2e รุ่น ADC นะครับ ขีด ADC รุ่นของมันคือ HCT-B19 นะครับ แล้วก็เมดครับเวอร์ชันก็จะมีเวอร์ชันหมายเครื่องตัวเลขเกี่ยวกับการบังคับก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับดีมาก ผมเคยลองใส่ดู ถามว่ามันดีไหม ก็ดีใช้ได้นะ รวดเร็วด้วย แต่ผมยังติอยู่ตรงที่ว่า ไอ้ตัวเข็มทิศอ่ะ มันไม่ไปต่อเนื่อง คือมันจะต้องรวดเร็ว ต้องทำเวลาให้รวดเร็ว แต่ตัว Huawei Watch GT 2e ตัวเนี้ยยังทำไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ถือว่าวัดรอบดีมาก ดีตรวจสอบดีมาก มันอาจจะช้านิดนึงแต่คุณรอเถอะแม่นยำแม่นยำจริงนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมาขอไม่ได้ละตัวนี้ก็เป็นตัว ถามว่าไอ้เครื่องเนี้ย มันดูยังไง อันไหน Huawei Health อะไรอย่างนี้ นี่ครับ นาฬิกา เอ้ยไม่ใช่นาฬิกา คือนี่เราต้องไปตัวที่ตรงนี้ครับ สุขภาพนะครับ นี่ปุ๊บเว้ย แล้วก็มันก็จะบอกนะครับ มันก็จะบอก เวลา54 นาทีในการเดินหรือ วันนี้เดินไป7,696 9การนอนหลับอะไรเป็นเนี้ย ได้หมดความเครียดก็วัดได้นะ วัดได้ออกกำลังกาย และวิธีการเชื่อมต่อมันเชื่อมต่อยังไงอะ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูครับ ถ้าคนที่ซื้อเอามาใหม่ แล้วมาตั้งค่าที่บ้านเองอะถ้าซื้อถ้าสั่งเลยออนไลน์อะ ผมแนะนำว่าไปที่ Huawei Health เสร็จแล้วถ้าไม่ใช่ของหัวเว่ยอะจะไม่แถมมาให้ ถ้าเป็นรุ่นอื่นผมว่าไม่แถมมาให้หรอก แต่เราต้องโหลดแอป เราต้องโหลดแอป Huawei Health มานะครับ เช่นผมใช้ iPhone เนี่ยผมก็ต้องโหลดมาเนี่ยครับ ที่พ่อเชื่อมต่ออยู่ นี่ นี่ ตอนนี้แบตเหลือ 49%ถามว่าแบตไปอยู่กี่วัน อยู่ไปสิครับ2 สัปดาห์ <laughs> อยู่เยอะนะครับ2 สัปดาห์นี่ไม่ใช่น้อยนะ เยอะมาก นะ แล้วก็บัญชีนี้ประมาณนี้ แล้วเราก็จะมา วิธีการชาร์จของมันเลยครับไป วิธีการใช้ของมันครับก็คือเสียบสาย คุณจะเอาหัวอะแดปเตอร์อะไรก็ได้ครับ ที่มันสามารถใส่กับตัว micro USB ตัวนั้นได้ วิธีการเสียบครับ อันนี้เป็น Type C ก็จะเสียบง่าย เดี๋ยวเสียบ เสียบ Type C ครับ ดูดีๆครับ อันนี้เป็น Type C นี่ครับ แล้วก็เข้า แล้วก็นาฬิกาใส่ ดูนะครับ มันแค่ดูดนะ เนี่ยปุ๊บ ก็ดูดแล้ว เอาใหม่นะหนึ่งสอง ลอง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  เราอยากจะมารีบชาร์จด้วย <laughs> นี่ครับ ก็จะขึ้นแบต48%นะครับในการชาร์จหนึ่งครั้ง นี้เวลา 18:44 นาทีมันก็ว่ากันไปนะครับ โอเค โอเคครับ อันนี้ เราก็ ถามว่าผมไปซื้อที่ไหน ผมไปซื้อที่ไหนนะครับ รู้ไหม รู้ไหมครับ รู้ไหม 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 <laughs> ผมไปซื้อที่โรบินสัน สาขาลาดกระบังนะครับ ที่เปิดใหม่ข้างพาซิโอเนี่ย ไปซื้อมาราคา ย้ำอีกทีนะครับ ต้องซื้อที่ Huawei Accessory หรือหน้าร้านมันเลยนะครับ ราคาที่ผมซื้อมาตัวเนี้ย 2E เนี่ย ราคา 4,990 บาท <laughs> ถูกไหม ถูก ถูกนะ ถูกกว่า Apple Watch ของ ของ Apple อ่ะซีรีส์3อ่ะอันนั้น 6,000 แต่นี่แค่ 4,000 แล้วหน้าจอก็ใหญ่ด้วยนี่ เตือนสถานะแบตเตือนได้หมดนะ <coughs> แล้วก็วันนี้แล้วก็ได้รีวิวกันไปแบบเต็มรูปแบบ <laughs> เต็มรูปแบบนะครับ กับ Huawei Watch GT 2e นะครับแต่เราก็จะจากกันไปนะครับ ก็วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ อาจทำอะไรไม่ถูกเลยสัญลักษณ์ก็ฝากทุกคนนะ ถ้าใครใช้หัวเว่ยเนี่ยผมแนะนำเลยนี่ครับหัวเว่ย Watch GT 2e ก็วันนี้ก็ไปกันด้วยดี เดี๋ยวคราวหน้ามีคลิปอะไรอื่นเดี๋ยวเราจะมารีวิวใหม่ครับวันนี้ครับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ